สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ราคาทองวันนี้ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รีบตัดสินใจ สำหรับราคาทองคำเปิดตลาดประจำวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เปิดตลาดปรับขึ้น หนึ่งร้อย บาทในครั้งที่หนึ่ง โดยทองรูปพรรณขายออกบาทละ สี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ตามข้อมูลจากเว็บไซต์ของสมาคมค้าทองคำ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสี่นาที ราคาทองคำวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทองคำแท่ง รับซื้อบาทละ สี่หมื่นแปดร้อยห้าสิบ บาท ขายออกบาทละ สี่หมื่นเก้าร้อยห้าสิบ บาท ราคาทองรูปพรรณ ขายออกบาทละ สี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ